ดีเฮลท์วาไรตี้สุขภาพดีด้วยโกรทฮอร์โมน
ครับผมนายแพทย์มกรเทพเทพกาญจนาเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลรัชดาท่าพระนะครับคือความชราของเราเนี่ยเกิดจากการที่เซลล์มันเสื่อม แล้วการที่เซลล์มันเสื่อมเนี่ยปัจจุบันเราค้นพบแล้วว่ามันเกิดจาก ปฏิกิริยาเขาเรียกว่าเป็นปฏิกิริยาถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก oxidation เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็วิธีการที่จะทำให้ oxidation ปฏิกิริยา oxidation ต่อเซลล์เนี่ยน้อยลงก็คือการใช้สารต้านอนุมูลอิสระในการที่เราจะ ป้องกันเซลล์ของเราในร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราป้องกันได้มากเท่าไหร่ได้นานเท่าไหร่ ความชราก็จะน้อยลง antioxidant ที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็คืออยู่ในสารธรรมชาติก็คือในผักและผลไม้ เพราะฉะนั้นการกินอาหารที่ถูกต้องกินผักผลไม้ให้ได้เพียงพอ โดยที่กินเนื้อสัตว์อาจจะน้อยลงนะฮะก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยสุขภาพร่างกายความชราก็จะน้อยลงด้วย อันนี้หลักที่สองก็คือว่าปัจจุบันเราก็ค้นพบว่ามีสารมีฮอร์โมนบางอย่างนะฮะในร่างกายที่ช่วยชะลอความชราได้ด้วย นั่นก็คือ growth hormone นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมี growth hormone ที่ระดับที่ เพียงพอไม่ต่ำเกินไปเนี่ย ความชราก็จะน้อยลงด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ทำให้ growth hormone ในร่างกายเนี่ย คงระดับในระดับที่เพียงพอเนี่ยก็คือพักผ่อนให้เพียงพอ นอนหลับให้เพียงพอ เพราะว่า growth hormone นี่มันจะหลั่งออกมาจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า การนอนหลับที่เพียงพอจะทำให้มีการหลั่งของ growth hormone ในร่างกายได้เพียงพอ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้สันอยู่ช่วงแบ่งปันประสบการณ์จากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร G Arvee ค่ะ อยู่กับแขกรับเชิญเรียบร้อยแล้ว สวัสดีอีกครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ป้าชูศรีทรัพย์ภักดีค่ะ
ค่ะ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบเอ็ดย่างหกสิบสองค่ะ
ย่างหกสิบสองแล้วนะคะ แล้วที่นี่เขาเรียกว่าบ้านอะไรคะ
บ้านคลองยี่สิบสี่ค่ะหมู่แปด
อำเภอ หมู่แปด
ตำบลศรีศักกระบือ
ค่ะ อำเภอ
องครักษ์ค่ะ
องครักษ์จังหวัด
นครนายกค่ะ
นครนายก
จ้ะ
ป้าชูศรีคะน้องสนอยากทราบว่าก่อนเริ่มทาน G Arvee เนี่ยมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้าง
หัวเข่าปวดหัวเข่าข้อเท้า
อืม ค่ะ
เดินไม่ได้
อุ้ยเดินไม่ได้ยังไงคะ
จ้ะไตมันบวมด้วยไตมันบวม
อืม
นี่แหละ
แล้วต้องนอนอยู่กับที่เหรอคะ
นอนค่ะ
เดินไม่ได้เลย
จ้าเดินไม่ได้
โอ้ แล้วเป็นมานานแค่ไหนที่เดินไม่ได้
ก็ประมาณ สองสามเดือนน่ะ
โอ้
ก็พอดีมาเจออาจารย์เขาเข้า
อืม ฟังรายการวิทยุแน่เลย
ใช่ใช่
เป็นแฟนรายการนี่เอง
แล้วก็ไปส่งกล้องมาไตบวมไปส่งกล้องมาก็เอา
ค่ะ
ไม่ให้หมอรู้
อืม
ก็กินยาตัวเนี้ย
กินอาหารเสริม
อ่ากินอาหารเสริมตัวเนี้ย
อ่าตัวนี้แหละ กินยังไงวันละกี่เม็ด
จึง หมอเขาบอกว่าเอ๊ะป้าทำไมฟื้นฟูไวนะ
เออ
ก็เราก็รักกินไง
เออ ไม่บอกหมอ
กินไม่บอกหมอไม่ให้หมอรู้ว่า
ค่ะ
หมอเขาก็สงสัยเอ๊ะทำไมป้าคนอื่นเขาปัวเปี้ยใช่ไหมออกส่งกล้องออกมาเนี่ยมันจะมีเลือดออก
เออ ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ทีนี้ ก็เอ๊ะเขาว่าป้าทำไมไวฟื้นฟูไวพวกพยาบาลเขาก็สงสัย
ค่ะ
เออเขาก็สอบถามป้าเก่งเนาะฟื้นฟูไว
อืม
ใช่ แล้วก็เลย ก็ออกมาอยู่ได้ได้ได้สองคืน
แค่สองคืนแค่นั้น
ออก สองคืนแค่นั้น
อืม
เขาหมอเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะ
เออ
ป้าทำไมคนอื่นเขาปูเปลี่ยนทำไมป้าแข็งแรงเขาว่าป้าเก่งมากนะเราก็ไม่บอก
อืม
<laughs> เราก็ไม่บอก
ค่ะ ต้องแอบถามละว่าที่ร่างกายแข็งแรงจนสองวันออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ย กินวันละกี่เม็ด
สอง
แค่นั้นเอง
จ้ะ
เช้าเม็ดเหรอคะ
อ่า
เช้าหนึ่งเม็ด
เช้าหนึ่งเช้าสอง
อ๋อ
แล้วก็มา ตอนเย็นอีกสอง
ก็คือสี่เม็ด
ก็ สี่เม็ดเราไม่ให้หมอรู้
อืม ค่ะ
เออหมอเขาสงสัยเขาก็ถามป้าป้าแข็งแรงเนาะร่างกาย
อืม
อายุก็เยอะแล้ว
กี่วันที่หมอบอกว่าป้าแข็งแรงจัง ผมจะให้กลับบ้านแล้ว ตอนนั้นกินไปกี่วัน
สามวัน
แค่สามวัน
สามวัน
อืมหมอให้กลับบ้าน
เนี่ยสามวันอ่า
แล้ว
แล้วไตเตยดีค่าไตก็ดีป้า
อื
อืม
ม
เลือดก็ดีเออ ทีนี้เขาก็ถามว่าเดี๋ยวกลับบ้านได้แล้วนะหมอใหญ่หมอใหญ่ที่ราชวิถีนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าที่ราชวิถีนะว่าเดี๋ยวป้ากลับบ้านได้แล้วแข็งแรง
ค่ะ
อ่ากลับบ้านเขาบอกว่าไอ้นี่เดี๋ยวมันจะมีเลือดออกหน่อยนะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็มาก็ไม่มีเลือดออก
ไม่มีเลือดออก
ไม่มีเลือดออกจากที่โน่นอะ
อืม
เลือดเต็มถุงอะ พอเขาส่งกล้องออกมาเรามาพักผ่อนเขาให้มาพักผ่อนนะ
อืม
เลือดเต็มถุง
อืม
นั่นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าป้าเดี๋ยวกลับบ้านได้แล้วนะเออ
ดีใจมาก
ให้มาพักผ่อน <laughs> ดีใจ
<laughs> แล้วกลับมาถึงเนี่ย
เออ
พักผ่อนจริงๆ หรือว่าลุกขึ้นมาทำงาน
ก็ไม่ได้พักอะค่ะ มันแข็งแรงแล้วร่างกายเราแข็งแรงเลือดก็ไม่มีออกเขาบอกมาบ้านเดี๋ยวจะมีเลือดออกนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ที่เราส่งกล้องที่หมอก็ส่งกล้องไปก็ไม่มี
ค่ะ ไม่มี
ไม่มี
ก็ทำงานเลย
ก็ทำงานก็ทำงานเกะกะที่บ้านเนี่ย
ใช่ มันอยู่
มันยังมันไม่ได้ออกสวนไทร
อืม
พอรุ่งเช้ากลับมาจากโรงพยาบาลรุ่งเช้าก็ออกเดินไปพวกก็ร้องก็ไม่มี ออกได้แล้วแหละ
อือ อืม
เออเราก็หัวเราะ
<laughs> แล้วหลังตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้เนี่ยทานไปแล้วกี่กล่อง
มันจะยี่สิบกล่องแล้วมั้งร่วมละสิบกว่ากล่อง้
อู
เนี่ย ก็มาอาจารย์น่ะโทรมาก็ทีละ ทีละสี่สองเที่ยวมั้งแล้วก็สาม อะไรเงี้ย
อืม
ตามแต่กำลังแล้วลูกชายเอาไปมั่งนะ
สิบกว่ากล่องละ
สิบกว่ากล่อง
โอ้
รวมยี่สิบกล่องเนี่ย
อืม
ว่านะ
ไม่น้อยเลย
ไม่นะ <laughs> ก็แข็งแรงดีไปไหนไปได้
ไปไหนไปกัน
ไปกัน
<laughs> ตอนนี้รู้แล้วว่าเกือบยี่สิบกล่องแล้วจำได้ไหมว่าตั้งแต่วันแรกที่เริ่มกินจนถึงตอนเนี้ยมันใช้เวลากี่เดือนละ
เอ๊ะ มันก็ไม่กี่เดือนนะ ตอนแรกเลยเริ่มแรกเลยนะหยุด
อืม
เอามาสามกล่องเขาหยุดก่อนไง
อ่า
หยุดกล่องเอ๊ะมันหยุดก่อนเราจะเดินไม่ได้แล้วเว้ยเดี๋ยว
ค่ะ
แล้วก็เลยมาคุย เจอไอ้เนี่ยน่ะโทรศัพท์อะโทรศัพท์ที่อาจารย์น่ะเราก็จดไว้ใช่ไหมฟังวิทยุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเบอร์โทร อ่า
นั่นแหละก็เลยติดต่ออันนี้มาอีกประมาณสามหรือสี่เดือนแล้วเนี่ย
โอ้แปลว่าทานมาประมาณสามถึงสี่เดือน
จ้า
แล้วตอนนี้พอร่างกายแข็งแรงดีแล้วเนี่ยยังทานเช้าสองเย็นสองเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
ยังทานสี่อยู่
สี่อยู่
<laughs> แล้วนี่เห็นบอกว่ากำลังจะไป งาน
จะไปงานเยี่ยมหลาน
โอ้ร่างกายแข็งแรงมาก
แข็งแรงขึ้นรถมาวานนี้ก็ไปบางระบือมาน่ะ
ค่ะ ค่ะ
มหาสารคามอ่ะ
ค่ะ
เขาก็ว่าเขาก็ถามสงสัยกัน เพื่อญาติญาติเนี่ยนะฝั่งโน้นอ่ะ
ค่ะ
เพื่อผู้ใหญ่บ้านอ่ะเขาว่าไปกินอะไรมายายศรีแกแข็งแรงจังเราก็หัวเราะเฉย
ค่ะ <laughs> ฉันไม่บอกหรอก <laughs> ฉันมีของดี
เราเออเราก็หัวเราะเฉย
<laughs> เออ
เนี่ย ก็มาก็ขึ้นรถขึ้นลาก็ขึ้นดีนะ
อืม
แข็งแรงดีมันไม่
เวลาเดินปวดอีกไหม
นี่ ไม่ปวด
ไม่ปวด
อ่าทำทั้งวันเนี่ยฉันทำทั้งวันเนี่ยในสวนไทรน่ะแต่งมั่งปัก้ไม้มั่ง
โอ อ๋อน้องสอนให้ประชาสัมพันธ์ครึ่งนาทีที่ที่บ้านเราทำธุรกิจอะไรคะ
ทำนาค่ะอาชีพหลักคือทำนาอาชีพเสริมคือทำต้นไม้ปลูกไทรเกาหลี
อ๋อ ทำนา อ่าใครจะซื้ออ่าต้นไทรเกาหลีไปตกแต่งบ้านก็เรียนเชิญนะคะที่บ้านคลองยี่สิบสี่ค่ะป้าชูศรีค่ะช่วงสุดท้ายแล้วน้องสอนอยากจะให้ฝาก
จ้า
G Arvee ถึงทางบ้านดีกว่าที่ปวดเข่าปวดขาแบบทรมานอยู่อะบอกเขาหน่อย
ก็ บอกว่าใครจะทานก็ทานนะว่าดีมากเยี่ยมเยี่ยมมากๆเออ
<laughs> ค่ะ นะคะป้าชูศรีได้กับตัวเอง
จ้าได้กับตัวเองกินกับตัวเองคือต้องต้องถึงบรรยายถูก
ค่ะ เออ ใช่
ถ้าเราไม่กินเราก็ไม่รู้ไปบอกเขาเขาก็ไม่เชื่อ
นั่นน่ะสิ
นี่เรากินเราตัวเองใครถามใครไปก็เราเดินไม่ได้แต่ก่อนกระด้องกระแด้ง
อืม
ไปกินอะไรมาว่ายายศรี
อืม
เราก็ไม่ได้บอกหัวล่อเฉย
<laughs> แต่ต่อไปต้องบอกแล้วนะ
เดี๋ยวจะให้พี่สะใภ้กิน
เออนะคะอันนี้คือเราไม่เราไม่ได้เตรียมกันเราไม่ได้จ้างกันเนาะ
เนี่ยจะให้พี่ ไม่ไม่ได้จ้างไม่ได้เตรียมเพราะนี่คือจากตัวเอง
อืม จาก ค่ะ
จากใจที่กินอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยตัวเอง
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่แหละค่ะนะ ความรู้สึกจากใจน้องแสบน้องสอนแทบไม่ต้องพูดเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเสมอค่ะ วันนี้น้องสอนแล้วก็ป้าชูศรีนะคะ ชาวคลอง ยี่สิบสี่ นะคะ บ้าน ยี่สิบสี่ ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ด้วยรักและหวังดี จึงนำสิ่งดีมาให้ เพราะรัก